สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนตอนเช้าๆครับมื้อนี้กำลังสิย่างปลาพี่น้อง ย่างปลาดุกกับปลาเข็งพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องนี่ มันจวดๆเลยครับนี่ ย่างปลาเข็งกับปลาดุกพี่น้อง กับแจ่วตอนเช้าๆนี่ครับ เมนูบ้านๆอร่อยล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ร้อยไปเลย
มาเด้อมากินย่างปลาดุกกับ ปลาเข็งนำกันครับพี่น้องพี่ ทางพี่ก็ย่างตัวบักใหญ่เลยครับ มาครับย่างปลาดุกแซ่บๆครับพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนเช้านี้ครับ ย่างปลาดุกครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนครับ มาแซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับย่างเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมรับประทานขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อ